สวัสดีครับ อยู่กับเท็ดดี้แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ Digimon World สาม นะครับ ในเมืองอะไรนะ ชิงหลงซิตี้ป่ะ เอาเอาเป็นว่าผมไม่เรียกไม่อ่านตามชื่อแล้วกันนะ มันจะเป็น เมืองเดียวกันกับของในอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะฮะ ก็คือหน้าตาจะเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าชื่อจะเปลี่ยนนะฮะ จากอันเดิมมันเป็นชื่อแบบญี่ปุ่นใช่ไหม เป็นไอ้นั่นน่ะ เซริวซูซาคุเบโค เนาะแล้วจะมีอีกเมืองหนึ่งเกนบุที่เรายังไม่ได้ไปเนี่ย อ่าแต่ว่าพอมาเป็น อ่าเซิร์ฟเวอร์อามาเทสุเนี่ย ชื่อจะเป็นอ่านแบบจีนมั้ง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะ แต่ว่า มันเรียกยากอะ่ะ ผม ไม่เรียกงั้นแล้วกันนะ ผมจะเรียกตาม เซิร์ฟเก่านะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเซริวซิตี้ในอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะเนี่ย ชิงหลงซิตี้ชิงหลงทาวเวอร์อ่าก็ในเมืองชิงหลงแหละ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ และทีนี้ตอนนี้คนในเมืองนะฮะกลายเป็นโอยมอนกันหมดเลยนะ และในเมืองโดนทหาร เอ โอ เอ ยึดนะฮะ เราไปคุยกับ แวะแวะไปคุยคนในเมืองก่อน คลิปนี้สั้นๆนะฮะ เพราะว่า สิ่งที่เราต้องทำก็คือชนะหัวหน้าเมืองนี้ แล้วก็ ไปที่เมืองซุซาคุต่อนะ มันก็จะมีแค่นี้แหละคลิปนี้ ผมไม่แวะตี Optional Boss ให้ดูนะ จะผ่านไปเลย ก็คลิปนี้จะสั้นๆฮะ ก็เดี๋ยวก็ไปเจอกันต่ออีกทีที่ เซริว เอ้ย ไป ไม่ใช่เราอยู่เซริวเนี่ย ไปต่อ ไปเจอที่ซูซาคุเลยนะฮะ แต่ตอนนี้เรามาถามคนในเมืองกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ทหาร โทษ นายมีบัตรด้วย งั้นนายก็เป็นพวกเรานี่ โอเค เข้าไปเที่ยวได้เลย ขอบคุณครับ ในนี้มีอะไรไหม ตอนนี้พวกทหาร เอ โอ เอ คงจะยึด ไม่มี คงจะยึดเมืองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เท่าที่ผมดู เพราะว่าคนทุกที่เลยเนี่ยมันกลายเป็นไอออยมอนกันหมดแล้วอะ เหลือยกเว้นทหารนะฮะ ยึดอำนาจนั่นแหละว่างั้นแหละเนาะ ไหนเข้าไปดูร้านขายของหน่อยดิ ผมแวะมาเติมเลือดแต่ยังไม่ได้แวะเช็คของเลย มีอะไรให้ผมซื้อบ้าง ราคาอย่าขูดรีดกันนะ ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย ชิราโทริมารุ Power Arm Shotgun เฮ้ย ทำไมห่วยจังอ่ะ เฮ้ย ของมันห่วยยังวะ นี่ไง สไวแฮนเดอร์ ถือสองมือ วิงซอสเบา เออ สไวแฮนเดอร์น่าสน แต่ใส่แล้วสปีดลด เออ จอแรง มันเป็นดาบสองมือดิ อ่ะไม่ได้จะซื้อ อ่า นี่ไง มอนมอนใส่ฮาเบิร์ดกับใส่ธนู ใส่ธนูเหอะ แล้วก็เอาอันนี้ให้เรนามอนด้วย ช้าหน่อยแต่เน้นแรงครับ คาบุเทริฮอน หมวกครับ หัวคาบุเทริมอน ใส่ระบบ แอทแทก ตาย ดาร์คโคลผ้าคลุมกันมืด จริงๆ พวกนี้ผมไม่ต้องซื้อก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าผมต้องการพลังล้วนๆอยู่แล้วฮะ มอนมอนกับเรนามอนนะต้องใส่ แต่อากุมอนนะผมว่าให้มันยืนค้ำไปดีดีกว่า ใช้เคาน์เตอร์เคสสู้ไปฮะ เพราะงั้นอันนี้ไม่จำเป็นนะ เกราะเกรอะไม่จำเป็นฮะ โอเค ขอสองอันครับ โอเค เราไปตีหัวหน้ากันเถอะ เฮ้ย ยัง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 แวะร้านข้างๆก่อนโอเค ไลฟ์ดิสเจ็ดสิบ ไลฟ์ปลั๊กอืม อย่างอื่นไม่มีอะไรต้องซื้อครับ ไป ชั้นบน เคไดเวอร์มอน ขายการ์ด เราไม่ยุ่ง เอาละ เราไปคุยกับคนข้างในดีกว่า ถ้าเกิดว่าพวกเราเปลี่ยนให้มันกลายเป็นออยมอนทั้งหมด อะไรอะไรก็จะง่ายขึ้นนะนะ เจ๋งใช่ไหมล่ะ พวก เอ โอ เอ เนี่ย ครับ เจ๋งครับ ไป ไปตีหัวหน้ากันดีกว่า เก่งว่าไม่รู้นะ ผมไม่น่าเก่งมากอะ ผมว่าบัฟมอนน่าจะเก่งกว่าเยอะเลยอะ อ่า มันเหมือนกับฟาร์มเลยนะ ดูสิ ไอ้พวกหมูพวกนี้นะ มันให้ความรู้สึกว่า เอ โอ เอ นี่เจ๋งสุดยอด จ้า เก่งจ้า อ่า หืม คนที่ต่อต้านเนี่ย โดน โดนกลายร่างให้เป็นออยมอนหมด ฉันสงสัยจังเลยว่าหัวหน้าจะทำอะไรกับพวกมันนะ ไม่รู้ดิ ตูไม่ใช่หัวหน้านะนะ อ่า ใส่ชุดอัศวินอย่างเท่เลย พักพวก คอมราด พักพวก ขอต้อนรับหน่อย ไอหัวหน้า อ่า พอจะรู้ไข่แห่งความรู้ไหม อืม ไม่รู้เหมือนกันนะ ถามทำไมอ่ะ เฮ้ย มึงไม่ใช่พวกกูนี่วะ อ้าว รู้เฉย ก็ถ้าไม่ใช่แล้วจะทำไงอ่ะ ก็จะจับอ่ะ โอ้โห ใจดีจัง ก็จะจับอ่ะสิ เหมือนจับคนอื่นน่ะ โอ้โห ไปของจริงมันฆ่ากันทิ้งแล้วมั้งเนี่ย มา เดลตามอนว่ะ หวดดิบนั่นแหละ เดลตามอนน่ะ เรา เราบิว ผมไม่ได้บิวสาย skill มาด้วย skill หมดเลยเบาตีธรรมดานะ เออโยก แรงป่ะ เฮ้ย แรงว่ะ ดีดีดีชอบ ไม่ เอ้ย บล็อกได้เฉย เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ พี ดี บี นี่ไง ค่าสปิริตผมแค่ สามร้อยสี่สิบห้า เองครับ stat ข้างล่างพลังป้องกันน่ะ แต่ attack เก้าร้อยยี่สิบแปด ห่างกันแบบโหเลย skill ผมเลยไม่แรงเลยฮะ ผมลองใช้ดูแล้วนะ skill ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เจอศัตรูที่แพ้ทางจริงๆอ่ะ skill เบามาก เพราะงั้นตีธรรมดาดีกว่า ยังไงผมก็บิ้วมาตีธรรมดา สายประหยัดฮะ ประหยัดจริง สายนี้ดีดีไหม ดีสำหรับตอนแรกๆฮะ สำหรับผู้เล่นที่ชอบซื้อของเยอะๆ มันจะไม่ค่อยมีเงินนะ ก็ทำอย่างเงี้ยเก็บตังค์ได้ดี แต่ว่ามีข้อเสียคือตอน late game ครับ ตอนหลังต้องพึ่ง skill ค่อนข้างระดับหนึ่งเลยนะฮะ ถ้า skill ไม่แรงก็จะเหนื่อยนิดนึงนะ แต่เดี๋ยวผมก็เลยจะเลิกฝึก Attack แล้ว เพราะมันจะตันที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ เดี๋ยวสักแป๊บก็เต็มละ เดี๋ยวผมไปฝึกสปิริตต่อ ไตรเซรามอนสีส้ม ไอ้นี่เล่นไดโนเสาร์ล้วนเลยนี่ เฮ้ย เราเร็วกว่าโขเลย เฮ้ย เดี๋ยวถ้าเหลือเวลาเยอะผมไปท้าทายอำนาจมืดเดี๋ยว อืม โอ้โห แรงโคตร ไอ้แน่ ล่วงไหม ไม่ล่วงเว้ยเฮ้ย ตูมีเติมเลือดเฟ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เต็มหลอดไปเลย อย่าหาว่าขี้โกงแล้วกัน เออ สวยงาม พันว่า เจ็ดร้อย ตีแรงเหมือนกันนี่หว่า แต่ก็โดนแรงไปนะ โอ้ย แต่มันโหดมากเลยนะ พูดถึงอะ คิเมรามอนแฮะ จำไม่ได้เลยนะว่าเคยเจอด้วย ไม่แน่ เสียดายอ่ะ ผมอยาก ผมอยากให้มันแบบมีให้เราแปลงมากอะ คิเมรามอนนี่เป็นน้อยภาคเลยนะที่เราจะแปลงได้อะ แต่เพราะหลักการการแปลงมันโหดร้ายไปหน่อยมั้ง มันต้องทำการผสมอะเนาะ อะ ตายปะเนี่ย เสียงนั้นผมไม่ชอบเลยอะ มันเป็น อ๋อ หลับ โอเค รอด เดี๋ยว คือตูทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ กดตีทิ้งก็ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวนะ หนีได้ไหม เออ แล้วให้มันหวดเรา เราจะได้ตื่น อือ โอ้โหแรงว่ะ หนีไม่ได้ก็ไม่ได้จะหนีนี่หว่า ก็แค่ action ให้มันเคลื่อนไหวได้ Dark Elemental แต่ผมไม่ทนธาตุแต่มันท่ามัน มันเป็นท่ามือขั้นสูงนะพูดถึงอะ ฮึสุดแล้ว อ่าไม่เคาน์เตอร์ด้วย ไม่เป็นไรเพราะตูมี super charge ยังไงล่ะเติม กลับมายืนหล่อเหมือนเดิม <laughs> โอ้โหมันยัดท่ามืดไม่หยุดเลย เออ มาขอมา ไม่แน่ นิ่มยังยังเอาอีกดอกเฮ้ยมันเร็วอ่ะ อือ เอารอบนี้เบาเฉย ไม่แน่ นิ่มไปดิ อุ้ยมันปล่อยรัวๆเลยโว้ยเคาน์เตอร์ไม่ได้ อ่ะล่วงไป ไม่แน่จบ เออ อ่าขอบคุณที่มาแจกเลเวลนะครับ ชนะแล้ว โอ้ชนะหัวหน้าแล้ว หายไปเลยนะพูดถึง อะอะไรตกบนพื้นอะ เอ๊ะ บูการ์ด ใบผ่านทางของบูการ์ดเหรอ เอออาจจะใช้งานได้ก็ได้ขอนะ โจรนี่หว่า แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าไข่อยู่ที่ไหนนะ อยากรู้จังเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบนโลกบ้างเอ้ามี cutscene เหรอ นี่ไงโลกจริงคุซานากิซิตี้ เมืองคุซานากิที่ถนนโอ้โหรถติดไฟมั่วหมดเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เงียบนะไม่ได้ยินมือคุยโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องเลยนะ จะทำไงดีเนี่ยโอ้โหคนโคตรแตกตื่นกันเลยอะ ตำรวจอยู่ไหนอ่ะตำรวจไม่ช่วยหรอกโอ้โหโลกข้างนอกอย่างมั่วฮะ มันมั่วได้แค่นี้นะเกมยุคนั้น อืมไม่รู้ดิว่า เอ โอ เอ วางแผนอะไรแต่ว่า ต้องให้มันทำสำเร็จแน่นอน เราก็ไป อ่ะทีนี้ไอ้พวกลูกกระจอกว่ายังไงเอ่ย ตบหัวหน้าเองทิ้งไปแล้วนะรู้เรื่องไหม โอ้โหบทพูดเดิมไม่รู้เลยว่าหัวหน้าตัวเองโดนตบทิ้งไปแล้ว โอเคถ้างั้นผมไป ท้าทายอำนาจมืดหน่อยเดี๋ยว มันเหลือเวลาเยอะฮะ ตอนแรกผมกะจะสักสิบห้านาทีก็จบนะ แต่ว่า ไหนๆก็ มันยังเพิ่งสิบนิดๆนะ เราลากยาวไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ย นายเป็นใครอ่ะ อ้าวโห นึกว่าจะชวนทะเลาะ นายนี่น่าสงสัยนะ ปะทะกันหน่อย อ้าว ไม่น่าไปคุยเลยตู ขอโทษครับ อ่าฮะ โอเค ทำมันเก่งอ่ะ เอาไป ไม่แน่ล่วงวะ ไม่ล่วงวะ โหแต่ก็ครึ่งหลอดอยู่ดี ต่อย เอ้ย โผล่มาจิก เฮ้ย แรงใช้ได้นี่วะไม่แน่ เอานิ่มนิ่มเฮ้ย นิดเดียวอ่ะ มันตีเบาไปนิดเดียว มอนซาเอมอนเว้ย เฮ้ย มันเอาไฟเบรดหัวเข้าไปมันเป็นไรไหมเฮ้ย โอ้ย กระโดดมาต่อย โอ้ย แรงว่ะ ไม่แน่ อ่ะเฟี้ยงไฟใส่ดิ ต้ม หน้ามันไม่มีแอนิเมชันนะล่วงไป หน้ามันไม่มีแอนิเมชันนะ นอนตาค้างจะดีขอบคุณที่มาจากเลเวลครับ ไปเราไปซ่ากันดีกว่า ไหวบอกว่าไม่รู้นะ ไม่ไหวก็ตัดคลิปแค่นั้น ไหวก็ตัดแค่นั้นอยู่ดี ไอเทม เพิ่ม ไม่เต็ม เอาให้เต็ม แมปต่อไปที่เราจะไปมันจะโหดนะฮะ King Forest อ่า ป่าตีนถีบ โอ้โห เจออะไรวะนั่นน่ะ เออเฮ้อคุคาวามอน โอคุวามอนนี่ว่ะ ไปแล้วหนี จริงๆผมสู้ได้ ชิวๆนะ มันเป็นแมลงน่าจะแพ้ไฟ โอ้โห เจอไม่หยุดเลยทีนี้ อะ เอวีดรามอน ทำไมฉากเปลี่ยนนะ อย่าบอกว่าผมเข้าเขตน้ำ ไม่ยไปเขตป่าเฉยเลย อะไรวะ ช่างมันไม่ได้สนฮะ เราจะไปที่นี่กัน ไทแลนโนวัลเล่ จะเจอตัวอะไรวะ ผมลืมแล้วเนี่ย ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันจะเจออะไรข้างบนเนี้ย น่าจะเจอไอ้ ดาร์คไทแลนโนมอนปะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เอาผิดทางนี่ว่ะกลับกลับกลับ เซลตามอนอ้าว นายอยู่นี่เองเหรอ ไอ้เมื่อกี้มันไปจับนายมาปะเนี่ยเอาหนีได้สบายใจเย้ ฉันไม่ได้มาหาพวกนายฉันมาหาสิ่งที่อยู่ข้างบนนั่นน่ะ มันเป็นดิจิมอนตัวโปรดของฉันเลยนะ ถึงแล้วไม่เท่ซะไม่มีแหละ มันคือ Imperial Dramon ร่างมังกรครับ เป็น Black นะ ฉันคือ Black Imperial Dramon เป็นหัวหน้าของที่นี่นะ อยากจะสู้ไหมล่ะ ไม่มีให้เลือกเลยอะ แน่นอนครับมาเลยขอรบกวนด้วย นายนี่กล้าจังเลยฉันน่ะชอบจริง ก็ ผมเก่งนะบอกให้ ฮะถ้ามันพูดดีไปเยี่ยมเลยต้องมันแน่ๆตัวโปรดผมเลยอะ Imperial Dramon เนี่ยต้องเป็นร่างมังกรเลยนะถ้าเป็นร่าง fighter นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ <laughs> สังเกตว่าโมเดลตรงนี้กับโมเดลที่อยู่ข้างนอกฉากคนละสีกันนะ อันนี้ปีกแดงทองและตัวทองอันนั้นตัวออกเขียวๆครับแล้วปีกดำผมชอบปีกดำกว่านะ มาหัวดิบๆนั่นแหละไม่ต้องพูดทำทำเพลง ไม่แน่เอียงเก่งว่าไม่รู้อ่ะ อ๋อสู้ได้สู้ได้ถ้าเข้าแค่นี้ อืมถ้าเข้าขนาดนี้สิ เออมันเนี่ยอันนั้นอันนี้อันนี้อันนี้ดีเลย เออครึ่งหลอดไปเลย ตีมันดิบๆนั่นแหละ ราชันมังกรโอ้โหมันใช้ไม่ตายว่ะ Mega Crusher อืมแต่ไปยิงโปรตอนเลเซอร์นะ เออแรงวะวะ ไม่เท่าไหร่เฮ้ยเคาน์เตอร์ได้ด้วยเป็นกายภาพนี่แน่ชนะ <laughs> ขอบคุณโอ้โหทำไมเราเคาน์เตอร์เข้าพันเลยวะมันเคาน์เตอร์ติดคลิได้ด้วยเหรอ ไม่รู้สินะ โอเค Optional Boss ที่เซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะจะให้ของแบบ ไว้สำหรับเล่น End Game ได้ง่ายขึ้นนะเป็นแบบพวกเสริมๆทั้งหลายมาดูดิตัวนี้ให้ ฉันแพ้แล้วนายเก่งมาก อ๋อแน่นอนนะฮะ ผมชนะมา นักแต่นักแล้วล่ะนะ โอ้นายนี่เจ๋งจริงเอานี่ไปไป อะไรเอ่ยเย่ได้ หาสัตว์ helmet หมวกตลกจังใช่เหรอวะไม่ใช่ สนุกมาก กลับมาสู้อีกนะ สู้ดีเหรอไม่ได้ดิ เอ โอ เอ น่ะแข็งแกร่งมาก นายต้องระวังตัวไว้นะเนี่ยมันไม่สู้กับเราอ่ะไหนบอกว่ากลับมาสู้กันอีกโถเอ้ย ให้อะไรอ่ะตัวเนี้ย แต่ละตัวมันจะให้ของไม่เหมือนกันนะ น่าจะให้หมวกอากุมอนปะ อาสาเทมเมดหมวกในตำนาน หมวกลมในตำนาน บางตัวมันจะมันมันให้ไอเทมสำหรับไว้ไว้เล่น end game อยู่แล้วฮะ พวก ไอ optional boss ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะ จะไม่เหมือน เซิร์ฟเวอร์ก่อนที่ไว้ผ่านเนื้อเรื่องนะ เดี๋ยวก่อน ลองใส่ดูก่อน เสียดายอยากสู้อีกอะสนุกดี อ้าว ไม่ใช่แฮะ มันใส่ไม่ได้ฮะ ไม่บอก stat ด้วยถ้าใส่ไม่ได้อะ เดี๋ยวนะมันดูได้ป่าวะว่าตัวอะไรใส่ได้บ้าง แต่มันเป็นสายมังกรนะ และอาคุมอนเป็นไดโนเสาร์วะไม่ใช่มังกรนะจะต้องเป็นกิลมอนไหม แต่กิลมอนแม่งกับไดโนเสาร์อยู่ดีอะ เออ เราต้องเป็นวีมอนแน่เลยผมว่า อาจจะเป็นหมวกของวีมอนฮะ กดดูไม่ได้ อยากรู้จังเลยใส่ให้ใครได้บ้าง ลองทุกตัวสักพักแม่งไม่ใช่ของใครสักคนของของเรนามอนนี่ฮาเลยนะ เนี่ยน่าจะเป็นหมวกวีมอนนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันจะเป็นของเฉพาะนะ ใส่ได้แบบเหมือนกับว่าใส่ได้แค่ตัวไหนตัวนั้นนะฮะไม่ใช่เป็นประเภทแบบแชร์กันได้นะ โอเค กลับเมืองดีกว่า โอ้ยตอนแรกผมจำผิดนะเนี่ยผมนึกว่าต้องเลเวลเฉลี่ยห้าสิบถึงจะสู้ได้ฮะ ปรากฏว่าไม่ใช่ฮะที่ผมเพราะผมมี Counter Case วะ เพราะถ้าผมไม่มี Counter Case แล้วมัน Mega Crusher สองสามทีผมก็ร่วงแล้วนะพูดถึงอ่ะค่อนข้างจะตีแรงเลย เฮ้ยกลับมาแล้ว เอาละครับ ปึ๊บปึ๊บ มีท่าน้ำตรงนั้นท่าน้ำลงไปไหนวะ ลงไปแถวซูซาคุซิตี้แต่ว่าอันนี้แน่เลยไปต่อไม่ได้ฮะ มันจะเหมือนกับเป็นทางลับอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปเอาไอเทมฮะ โอ้โหอุตส่าห์เจอก่อนกลับ นิดเดียวก็เอาเนาะ เอ่อไอ้นี่มันถือกะ บีมอนวะไฟมอนวะบีมอนมันอีกตัวโอ้โห อุโยก นี่ไง ไปแล้วไม่สู้ แวะเติมเลือดแล้วก็ตัดคลิปเท่านี้นะครับ ผมไม่ชอบเมืองนี้อย่างนึงอะโรงแรมไอ้ตรงที่นอน พักเติมเลือดกับที่เซฟมันอยู่คนละที่กันนะผมต้องย้ายสองแมปอะเบื่อจัง โอเค เรากลับมาแล้ว ถ้างั้น เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ เราจะไปเจอกันที่เมืองซูซาคุเลย ถ้าไม่มีอีเวนต์กลางทางนะฮะ ถ้ามีก็จะตัดให้ดูก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเท็ดดี้นะฮะ แล้วก็ Digimon World สาม นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ